เมื่อคืนนี้ประมาณ 4 ทุ่ม เขาเจ้าประธานาธิบดีเขาเจ้าประกาศกฎอัยการศึกเนาะ บัดทีนี้คนก็พากันออกมากันหลายอยู่ตั๊ว เขาเจ้าบ่เห็นด้วยนะครับ เอาไปมาเห็นว่าประมาณ 2 ชั่วโมงผ่านไป เขาเจ้าก็เลยมาปลดล็อกว่าใช้ชีวิตปกติ เมื่อคืนนี้ก็ทรงสิยากๆ กันแหน่อยู่ล่ะนะครับพี่น้อง ผมตื่นเช้ามาก็เลยเห็นเขาเจ้าว่า มันทุกอย่างสถานการณ์ปกติแล้ว บ่มีหยังแล้ว ใช้ชีวิตปกติว่าซั่น ผมก็คิดยากอยู่ เพราะว่าถ้ามันยืดเยื้อคือจั่งบ้านเฮานี่เห็นบ่ ที่เขาเจ้านั่นกันช่วงโรคระบาดนั่น ไปไสมาไสข้ามเขตข้ามหยังก็ยากซี้นะ ในเกาหลีก็คันมันเป็นคือจั่งบ้านเฮาสมัยนั้นก็สิยากอยู่ล่ะ แต่ว่าอันนี้ก็เขาเจ้าใครอยู่เกาหลีเนาะ เกาหลีโมเดิร์นก็คือไปเร็วมาเร็วนะ เขาเจ้าก็เคลียร์กันแล้วเรียบร้อย บ่มีหยังนะครับ คิดยากหยังว่าซั่น ผมน่ะคิดยากว่า เพราะว่าไอ้จองคิวเฮ็ดพาสปอร์ตให้เมียเร็วๆ นี้นะ <laughs> มันสิไปไสมาไสบ่ได้นะ ความหมายนะ คันมันนั่นอีหลีนะ โอ้ย สะดอก เดี๋ยวสิว่าไปข้ามเขตบ่ได้จั่งซี้นะ อันนี้ก็บ่รู้ละ เฮาก็คิดไว้ก่อนนะครับเนาะ จั่งใดก็อย่ามีหยังเลย บ่อยากให้มีหยังเกิดขึ้นนะครับ อยู่ในโลกเฮานี่ล่ะ บ่อยากให้มีหยังเกิดขึ้นอยู่ไสเลย ที่มันบ่มีผลดี มันมีแต่ผลเสีย มีแต่เสียกับเสีย บ่มีได้ดอกพี่น้อง สงสารคน สงสารคนที่บ่รู้เรื่องรู้ราวหยังนำ ก็จั่งซี้ล่ะ บ้านนี่น่ะ ใต้กับเหนือน่ะ หยอกกันอยู่จั่งซี้ล่ะ หยอกกันตั้งแต่ผมมาใหม่ๆ แล้ว จนเท่าปานนี้ล่ะ คืออิสราเอลหั่นล่ะ มันบ่จบบ่สิ้นง่ายดอก บ้านนี้คือกันน่ะ หยอกกันเรื่อยล่ะ ส่งบอลลูนไปหากันเรื่อยแล้ว ผู้นั้นก็ส่งมา ผู้นี้ก็ส่งไป หยอกกันเรื่อย อยู่ที่ว่าผู้ใดจะนิ่งกว่ากันแค่นั้นล่ะนะ ภาวนาว่าอย่ามีหยังเด้อ สะดอก ลูกหลานก็หัวกะมาก็มี สะดอก ผู้อยากมาก็มี ผมเคยบอกกับคนเกาหลีเด้ อันเฒ่าแก่นี่ว่า ถ้ามันเกิดเรื่องขึ้นเฮ็ดจั่งใดล่ะ สะดอก ผมถามเพิ่นเนาะ เพิ่นตอบผมว่าจั่งใดรู้บ่ มึงจะให้กูเฮ็ดจั่งใด บ้านกูอยู่นี่ ว่าซั่น บ้านกูอยู่นี่ ครอบครัว ลูกเมีย พี่น้องอิหยังกูอยู่นี่ กูก็ต้องอยู่ เป็นหยังก็ต้องอยู่ แต่ว่าพวกคุณน่ะ เป็นเวกุกสลัมนี่ เป็นคนต่างชาตินี่ มีเรื่องพวกคุณก็กลับบ้านแค่นั้น แต่พวกฉันนี่บ้านฉันอยู่นี่ ฉันก็ต้องอยู่นี่ สิเฮ็ดจั่งใดน่ะ เพิ่นก็ตอบแบบตรงๆ จั่งซี้ล่ะ ก็แม่นความเพิ่น บ้านเพิ่นอยู่นี่ มีหยังเพิ่นก็ต้องอยู่ แม่นบ่ล่ะ เฮาก็ได้แต่ให้กำลังใจกันนั่นล่ะว่า มันอย่าให้มีเรื่องมีราวเด้อ มันมีหยังเกิดขึ้นมันยากนะครับ มันยากไปเบิดละ เบิดนี่ล่ะ บ่อยากให้มีเกิดความสูญเสียอีกในโลกเฮานี่ เพราะว่าโลกเฮามันนั่นแล้ว มันถูกกระทำไปหลายแล้ว โลกให้สิ่งมีชีวิตกับคน แต่ว่าคนก็กระทำกับโลกนี่ยับเยินแล้ว เว้าซื่อๆ ซะส่ำนี้แหละ คนรุ่นก่อน คนรุ่นสมัยโบร่ำโบราณ เขาเป็นคนมักสร้างสถาปัตยกรรมสวยๆ งามๆ ไปเบิ่งเลย ปราสาทนครวัดงามคักบ่ เฮ็ดได้จั่งใด เอาไปตะเงิดตะงอบ่ แต่คนสมัยนี้นี่ คิดหาตั้งแต่สิ่งที่จะมาทำลายล้าง โอ้ย เว้าแค่นี้นะ เฮ็ดโอก่อนพี่น้องเอ้ย อย่าให้มีหยังเกิดขึ้นก็แล้วกัน คนไทยเฮากะมาอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นกะให้ติดตามข่าวสารเรื่อยๆ นะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนี่ย เฮาก็ต้องเบิ่งข่าวไปเรื่อยๆ ผู้ใดเพิ่นให้ข่าวให้หยังมา เฮาก็ฟังหูไว้หูไว้นะครับ พี่น้องครับ แต่ว่าเรื่องราวนี้ก็เหมือนว่าก็จะจบไปแล้ว ภายในมื้อคืนนี่แหละ ใช้ชีวิตปกติครับ มื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เฮ็ดโอก่อนครับ